สันทัด มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีประจำวันนี้จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกา บทที่ 13 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 9 ความว่า เวลานั้นคนบางคนเข้ามาทูลพระเยซูเจ้าถึงเรื่องชาวกาลิลีที่ถูกปีลาตสั่งประหารชีวิต ในขณะที่เขากำลังถวายเครื่องบูชา พระองค์จึงตรัสตอบเขาว่า ท่านคิดว่า ชาวกาลิลีเหล่านี้เป็นคนบาปมากกว่าชาวกาลิลีทุกคนหรือ จึงต้องถูกฆ่าเช่นนี้ มิได้ เราบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กลับใจเปลี่ยนชีวิต ทุกท่าน จะพินาศไปเช่นกัน แล้วคน18คนที่ถูกหอซีโลอัมพังทับเสียชีวิตเล่า ท่านคิดว่า คนเหล่านั้นมีความผิดมากกว่าคนอื่นทุกคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มหรือ มิได้ เราบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กลับใจเปลี่ยนชีวิต ทุกท่าน จะพินาศไปเช่นกัน ท่านคิดว่า ชาวกาลิลีเหล่านี้เป็นคนบาปมากกว่าชาวกาลิลีทุกคนหรือ จึงต้องถูกฆ่าเช่นนี้ มิได้ เราบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กลับใจเปลี่ยนชีวิตทุกท่านจะพินาศไป เช่นกัน คุณผู้ฟังครับ ในยุคนั้นผู้สันทัดกรณีได้สันนิษฐานไว้ว่า ปิลาต อาจจะฆ่าชาวกาลิลีเพราะ เขาคิดว่าคนเหล่านั้นเป็นขบฏต่อโรม ส่วนคนที่ถูกหอซีโลอัมพังทับจนตายนั้น อาจจะทำงานสร้างท่อน้ำมันที่นั่นให้กับชาวโรม เพราะฉะนั้นวันนี้ ฟาริสี ผู้ซึ่งต่อต้านการใช้กำลังกับโรมอาจจะกล่าวกับชาวกาลิลีเหล่านั้นสมควรแล้วที่จะตายเพราะขบฏพวกพรรครักชาติ ซึ่งก่อการร้าย ต่อต้านชาวโรมัน นั่นก็หมายความว่า คนงานสร้างท่อน้ำมันเหล่านี้สมควรตายเพราะไปให้ความร่วมมือกับโรมนั่นเองครับ วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสว่า คนทั้งสองกลุ่มไม่ควรถูกติเตียนที่ประสบภัยพิบัติเช่นนั้น แทนที่จะติเตียนผู้อื่น ทุกคนควรสังวรถึงวันที่ตนเองจะถูกพิพากษา คุณผู้ฟังครับไม่ว่าจะถูกฆ่าหรือรอดชีวิตในอุบัติเหตุ นั่นไม่ใช่เครื่องวัดความชอบธรรมของคนนั้น ทุกคนจะต้องตาย นี่เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะต้องตายชั่วนิรันดร์ วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงสัญญาว่า คนที่เชื่อในพระองค์จะไม่พินาศ แต่จะมีชีวิตนิรันดร์ ท่านคิดว่าชาวกาลิลีเหล่านี้เป็นคนบาปมากกว่าชาวกาลิลีทุกคนหรือ จึงต้องถูกฆ่าเช่นนี้ แล้วคน18คนที่ถูกหอซีโลอัมพังทับเสียชีวิตเล่า ท่านคิดว่าคนเหล่านั้นมีความผิดมากกว่าคนอื่นทุกคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มหรือ มิได้ ถ้าท่านไม่กลับใจเปลี่ยนชีวิต ทุกท่านจะพินาศไปเช่นเดียวกัน ขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรท่านทุกวัน ทุกเวลาทุกวินาที และทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาทุกท่านไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้า ขอบพระคุณและสวัสดีครับ